โอมเพียง พลังแห่งจักรวาลที่เชื่อมโยงจิตใจของมนุษย์ กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อันไร้ขอบเขต วันนี้ขอให้คำว่าโอมเพียง เป็นสะพานแห่งพลังใจ เป็นเสียงที่ปลุกให้เราตื่นจากความเหนื่อย ให้จิตกลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่ง โอมเพียง จงสร้างพลังใจให้แข็งแกร่งขึ้น ให้ใจนี้หยัดยืนแม้เผชิญคลื่นลมชีวิต ให้ความหวั่นไหวกลายเป็นความมั่นคง ให้ความกลัวกลายเป็นศรัทธา และให้ทุกวันของชีวิต จงเต็มไปด้วยแสงสว่างแห่งพลัง แห่งความหวัง เมื่อเรากล่าวคำว่า โอมเพียง อย่าให้ลมผ่านริมฝีปาก แต่ให้เสียงนั้นสั่นสะเทือนถึงส่วนลึกของหัวใจ ให้จิตใจรู้สึกว่า เรากำลังประกาศต่อจักรวาลว่า เราพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลง พร้อมที่จะกลายเป็นผู้สร้างโชคชะตาของตนเอง จงมองโลกในแง่ดี แม้ยามนี้ สิ่งที่รอบข้างยังไม่เป็นใจ เพราะความคิดบวกคือประตูเปิดแห่งปาฏิหาริย์ ปาฏิหาริย์เมื่อเราดีใจ พลังก็ดีใจจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามา เมื่อเรายังยิ้มได้ในวันที่เหนื่อย จักรวาลจะยื่นมือเข้ามากอดเราเอง โอมเพียงสมหวังดังตั้งใจ ขอให้สิ่งที่ปรารถนาเกิดขึ้นด้วยพลังใจอันบริสุทธิ์ ขอให้ชีวิตนี้มั่งคั่ง ไม่หวั่นไหวในพายุแห่งปัญหา ขอให้ความมั่งคั่งหลั่งไหลทั้งทรัพย์สินโอกาสและมิตรดีไหลเข้ามา โอมเพียง ขอให้บุญเก่าหนุนส่ง บุญใหม่เสริมแรงให้สูงขึ้น ให้ความดีทุกครั้งที่ทำกลายเป็นเกราะคุ้มครองชีวิต ให้ทุกการให้อภัยในชีวิตเป็นสะพานแห่งบุญ และให้ทุกคำพูดที่ออกจากใจเรา กลายเป็นมนตราแห่งความสุข ขอให้เรามีแรงใจ มากกว่าความท้อ ขอให้มีความเชื่อมากกว่าความกลัว ขอให้มีศรัทธา มากกว่าความสงสัย และแล้วเกิดเป็นความเมตตาที่มากกว่าความโกรธ เป็นพลังบวกคือเป็นกุญแจ เปิดประตูแห่งความมั่งคั่งและความโชคดี โอมเพียง ชีวิตจงดีขึ้น โชคดีถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง คิดอะไรก็ขอให้ถูก ขอให้ดี ในความหมายแห่งจักรวาล คำว่าถูกรางวัลที่หนึ่ง แต่คือการถูกรางวัลชีวิต รางวัลแห่งความสุข ความสงบ เงินทอง ความสำเร็จ ขอให้สิ่งดีๆเหล่านี้เกิดขึ้นทั้งกายใจและจิตวิญญาณ หายทุกข์หายโศก หายโรคหายภัย ขอให้เสนียดจันไรและพลังลบทั้งหลาย มาลายไป ให้จิตใจกลับมาสะอาดบริสุทธิ์ พร้อมรับสิ่งดีใหม่เข้ามา ให้ร่างกายแข็งแรง หัวใจอบอุ่นและสมองแจ่มใส ขอให้เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ บรรพบุรุษและพลังบุญในตัวเรา โปรดช่วยคุ้มครองให้แคล้วคลาดปลอดภัย ให้เดินทางปลอดภัยทำมาหากินราบรื่น ให้ชีวิตเจริญขึ้นทุกวัน ให้มีสติในทุกลมหายใจ โอมเพียง ขอให้บันดาลความร่ำรวยที่ไม่ใช่เพียงแค่เงินทองเท่านั้น แต่คือความอุดมสมบูรณ์ พูนผลทั้งหมด รวมไปถึงแม้ในก้นบึ้งของหัวใจ ให้เรามีเพื่อนดี คนรักดี ครอบครัวอบอุ่น ความสุขภายในให้พลังอิทธิฤทธิ์แห่งบุญ จงเปิดเส้นทางบุญโชคดีในทุกด้าน โอมเพียง ขอให้ชีวิตนี้เต็มไปด้วยแสงแห่งความดี ให้เรากลายเป็นผู้ให้ผู้แบ่งปัน ผู้สร้างแรงบันดาลใจให้ผู้อื่น ให้รอยยิ้มของเรากลายเป็นแสงนำทาง ให้ใครอีกหลายๆคน ให้พลังแห่งโอมเพียง กลายเป็นพลังบวกที่ขยายไปทั่วโลก โอมเพียง สมหวังตั้งใจมั่งคั่งมั่นคงถูกรางวัลที่หนึ่งหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยเสนียดจันไรให้พ้นไป ให้ถูกรางวัลที่หนึ่งทั้งเงินทองทั้งในใจและชีวิตจริง ในสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองบันดาลความร่ำรวย อิทธิฤทธิ์โชคดีและความสุขนิรันดร์ เมื่อจบคำนี้ขอให้จบมีรอยยิ้มและเชื่อมั่นว่าปาฏิหาริย์กำลังเดินทางเข้ามาหาเรา ขอให้ทุกคนที่ตั้งจิตได้รับพลังนี้ไปด้วยกัน โอมเพียง พลังแห่งศรัทธาพลังแห่งชีวิตขอให้โชคดีตลอดกาลตลอดไป โอมเพียง โอมเพียง โอมเพียง